เคยไหม แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ทำให้เราปรี๊ดแตกได้ง่าย ๆ บางทีอาจเป็นเพราะเราคิดมากเกินไป จริง ๆ แล้วเคล็ดลับง่ายๆ ที่ช่วยให้ใจเย็นลงได้คือการมองเจตนา ลองคิดดูว่าทำไมกฎหมายถึงแยกฆาตกรรม กับฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ทั้งที่ผลลัพธ์อาจเหมือนกัน แต่เจตนาต่างกันลิบลับ ปัญหาคือเรามักจะมองเจตนาของคนอื่นผิดพลาดอยู่เสมอ คิดว่าเขามีเจตนาร้าย ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจไม่มีอะไรเลยทำไมเราถึงเป็นแบบนั้น ความไม่ชอบตัวเองอาจเป็นตัวการสำคัญ ยิ่งเราไม่ชอบตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งคิดว่าตัวเองสมควรถูกกลั่นแกล้ง ทำไมเสียงดังต้องดังตอนเราทำงาน ทำไมอีเมลไม่มาสักที ทำไมโอเปอเรเตอร์ต้องใช้เวลานาน ก็เพราะเรามันไม่ดีพอ ความรู้สึกแย่ๆ เหล่านี้มักเริ่มมาจากตอนเด็กที่ใครบางคนทำให้เรารู้สึกผิด รู้สึกว่าเราไม่คู่ควร พอโตขึ้นเราเลยมองโลกในแง่ร้ายไปหมด เพราะมันคุ้นเคย แม้ว่ามันจะไม่ดีก็ตาม ลองเปลี่ยนมุมมองดูไหม ลองมองคนอื่นเหมือนที่เรามองเด็กๆ เวลาเด็กๆ งอแง เราไม่เคยคิดว่าเขาตั้งใจจะแกล้งเรา เราคิดว่าเขาคงเหนื่อย คงหงุดหงิด เราหาเหตุผลอื่นๆ มาอธิบายพฤติกรรมของเขาเสมอ แล้วทำไมเราไม่ทำแบบนั้นกับผู้ใหญ่บ้างล่ะ แทนที่จะคิดว่าคนที่แซงคิวเราที่สนามบิน ตั้งใจจะเอาเปรียบเรา ลองคิดว่าเขาอาจจะนอนไม่พอ เจ็บเข่า หรือทะเลาะกับแฟนมาก็ได้ นักปรัชญาชาวฝรั่งเศส เอมิล ออกุสต์ ชาเตีย เคยบอกว่า อย่าตัดสินว่าใครเป็นคนเลวร้าย ให้มองหาเข็มของเขา หมายถึงให้มองหาความเจ็บปวดที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมแย่ๆ ของเขา ลองจินตนาการว่าเขากำลังทุกข์ทรมานอยู่ในเรื่องที่เรามองไม่เห็น การที่เราใจเย็นลงได้ คือการที่เราสามารถจินตนาการถึงความเจ็บปวดนั้นได้ แม้ว่าเราจะไม่เห็นมันก็ตาม จำไว้ว่าคนที่ทำให้เราโกรธ อาจจะกำลังเผชิญกับความวุ่นวาย ผิดหวัง กังวล หรือเศร้าอยู่ก็ได้ ลองเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความสงสารดูไหม ลองให้ความเมตตาในที่ที่ไม่คาดคิด กับคนที่ทำให้เราหงุดหงิดที่สุดดู มองหาเข็มของเขา แล้วคุณจะใจเย็นลงได้เยอะเลย